เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทวาบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไทยโลกา ให้เรามาถวายพรพระบิดา ที่เมตตาประทานพระบุตร มาทรงชุดให้เราพ้นบาป เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทวาบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไทยโลกา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
ที่กับท่านด้วย
วันนี้พ่อเชิญชวนเราอยู่ในบ้านเบธไซดาบ้านแห่งความเมตตา และในวัดแห่งนี้เพื่อวิงวอนความรักความเมตตาจากพระเจ้าช่วยรักษาเรานำเรานั้นไปสู่สันติสุข และโอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อได้ร่วมกับศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงบัญชาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอภัยแก่กันก่อนจะมาถวายบูชาณพระแท่นนี้ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงตรึงบนไม้กางเขนทรงขอพระบิดาเพื่ออภัยแก่คนบาปข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงมอบหมายพระศาสนาจักรให้เป็นเครื่องหมายแห่งการคืนดีและการให้อภัยข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอการบำเพ็ญพรตอย่างเลื่อมใสศรัทธาช่วยเตือนจิตใจผู้มีความเชื่อในพระองค์ให้รับพระธรรมล้ำลึกปัสกามาปฏิบัติในชีวิตอย่างเหมาะสม และประกาศข่าวดีแก่ทุกคนว่าพระองค์ท่านทรงกอบกู้มนุษยชาติให้รอดพ้น พระองค์ท่านทรงจำเริญและของราเป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล ชายคนหนึ่งนำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหาร ข้าพเจ้าเห็นน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระวิหารด้านตะวันออก เพราะพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก น้ำนี้ไหลลงมาจากใต้ด้านขวาของพระวิหาร ทางทิศใต้ของพระแท่นบูชา เขานำข้าพเจ้าออกไปทางประตูด้านเหนือ และพาข้าพเจ้าอ้อมภายนอกจนถึงประตูชั้นนอก ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ข้าพเจ้าเห็นว่าน้ำนี้ไหลออกมาทางด้านขวา ชายผู้นั้นเดินออกไปทางตะวันออก ถือเชือกวัดและวัดระยะทางหนึ่งพันศอก เขานำข้าพเจ้าลุยน้ำข้ามไป น้ำลึกเพียงตาตุ่ม เขาวัดระยะทางอีกหนึ่งพันศอก แล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำข้ามไป น้ำลึกถึงเข่า เขาวัดระยะทางอีกหนึ่งพันศอก แล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำข้ามไป น้ำนั้นลึกถึงบั้นเอว เขาวัดระยะทางอีกหนึ่งพันศอก บัดนี้เป็นแม่น้ำที่ข้าพเจ้าลุยข้ามไม่ได้ เพราะน้ำสูงขึ้น เป็นน้ำที่ต้องว่ายข้าม เป็นแม่น้ำที่ลุยข้ามไม่ได้ เขาถามข้าพเจ้าว่าบุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย ท่านเห็นไหม เขาจึงนำข้าพเจ้ากลับมาที่ฝั่งแม่น้ำ เมื่อข้าพเจ้ากลับมาแล้ว ข้าพเจ้าก็เห็นต้นไม้จำนวนมากบนฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟาก เขาบอกข้าพเจ้าว่า น้ำนี้ไหลไปทางทิศตะวันออก ลงไปถึงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน เข้าไปในทะเล เมื่อไหลเข้าไปในทะเล ก็ทำให้น้ำทะเลจืด แม่น้ำนี้ไปถึงที่ใด สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวในนั้นก็จะมีชีวิต จะมีปลาจำนวนมาก เพราะน้ำนี้ไหลไปถึงที่ใด น้ำทะเลก็จืด แม่น้ำไหลไปถึงที่ใด ทุกสิ่งก็มีชีวิต ตามฝั่งทั้งสองฟากของแม่น้ำ ต้นไม้ ต้นไม้ผลทุกชนิดจะเจริญเติบโต ใบของมันจะไม่เหี่ยวแห้ง และผลของมันจะไม่วาย แต่จะเกิดผลใหม่ทุกเดือน เพราะว่าน้ำที่หล่อเลี้ยงต้นไม้เหล่านี้ ไหลมาจากสักการสถาน ผลของต้นไม้เหล่านี้ใช้เป็นอาหาร และใบก็ใช้เป็นยารักษาโรค พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า องค์พระเจ้าทรงเป็นพละกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอด
พระเจ้าทรงเป็นแหล่งลี้ภัยและทรงเป็นพละกำลังสำหรับชาวเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมเสมอในยามเดือดร้อน ดังนั้นเราจึงไม่มีความกลัว แม้แผ่นดินจะสั่นสะเทือน แม้ภูเขาจะหวั่นไหวอยู่ในทะเลลึก
องค์พระเจ้าทรงเป็นพละกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอด
แม่น้ำกับลำธารนำความสำราญมาสู่นครของพระเจ้า ที่พำนักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สูงสุด พระเจ้าประทับอยู่ในนครแห่งนี้ ซึ่งจะไม่มีวันล้ม พระเจ้าเสด็จมาช่วยนครนี้ตั้งแต่รุ่งอรุณ
องค์พระเจ้าทรงเป็นพละกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอด
องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลประทับอยู่กับเรา พระเจ้าแห่งยาโคบทรงเป็นปราการของเรา มาเถิด มาดูพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงกระทำปาฏิหาริย์บนแผ่นดิน
องค์พระเจ้าทรงเป็นพละกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยข้าพเจ้าให้รอด
เชิญยืน
จงมาสรรเสริญเจริญพรแด่พระเป็นเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า และประทานความชื่นชมที่ทรงช่วยให้รอดพ้นคืนให้ข้าพเจ้า
จงมาสรรเสริญเจริญพรแด่พระเป็นเจ้า
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เมื่อถึงวันฉลองวันหนึ่งของชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ที่กรุงเยรูซาเล็มใกล้กับประตูแกะ มีสระชื่อภาษาฮีบรูว่าเบเทสดา มีระเบียงล้อมรอบอยู่ห้าด้าน ตามระเบียงเหล่านี้มีผู้เจ็บป่วยนอนอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นคนตาบอด คนง่อย และคนเป็นอัมพาต ที่นั่นมีชายคนหนึ่งป่วยมาสามสิบแปดปีแล้ว พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขานอนอยู่ และทรงทราบว่าเขาป่วยมานาน จึงตรัสแก่เขาว่า ท่านอยากจะหายป่วยไหม ผู้ป่วยนั้นตอบว่าท่านขอรับ ไม่มีใครช่วยจุ่มข้าพเจ้าลงในสระเมื่อน้ำกระเพื่อม พอข้าพเจ้ามาถึงคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้ว พระเยซูเจ้าจึงตรัสแก่เขาว่าจงลุกขึ้น ยกแคร่ที่นอนและเดินไปเถิด ชายผู้นั้นก็หายเป็นปกติทันที เขายกแคร่ที่นอนและเริ่มเดินไป วันนั้นเป็นวันสะบาโต ชาวยิวจึงพูดกับชายที่หายป่วยนั้นว่า วันนี้เป็นวันสะบาโต ท่านแบกแคร่ที่นอนไม่ได้ เขาจึงตอบว่า คนที่รักษาข้าพเจ้าให้หายป่วยบอกข้าพเจ้าว่า จงยกแคร่ที่นอนและเดินไปเถิด เขาเหล่านั้นถามว่าคนนั้นเป็นใคร คนที่บอกให้ท่านยกแคร่ที่นอนและเดินไป แต่ชายที่หายป่วยไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในหมู่ประชาชนที่อยู่ที่นั่นแล้ว ต่อมาพระเยซูเจ้าทรงพบชายผู้นั้นอีกในพระวิหาร จึงตรัสแก่เขาว่า ท่านหายเป็นปกติแล้ว อย่าทำบาปอีก มิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านี้จะเกิดขึ้นแก่ท่าน ชายผู้นั้นจากไปและบอกกับชาวยิวว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้รักษาเขาให้หายป่วย ชาวยิวเริ่มเบียดเบียนพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำการนี้ในวันสับบาโต พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
มีอยู่สามคำที่อยากให้สะกิดใจพวกเราในทุกกิจการ จงลุกขึ้น ยกแคร่ที่นอนและเดินไปเถิด อย่างที่พ่อได้ยินสามคำนี้ พ่อคิดถึงกระบวนการ ไม่ว่าเป็นกองหน้าพลศิลป์ วาซีเอส หรือยุวธรรมทูต C Judge At และที่ขาดไม่ได้อันหนึ่งก็คือ Celebrate ก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ คำว่าจงลุกขึ้นคือการให้เรามอง มองถึงสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เรามองถึงความรักความเมตตาของพระเจ้า แต่หลายครั้งเรามองแล้วเราก็รอคอยจนไม่ทำอะไร สิ่งที่พระเจ้าเชิญชวนเราคือ จงสำรวจตัวเราเองมองตัวเราเองมองคนรอบข้างอย่างที่สองคือยกแคร่ไตร่ตรองว่าฉัน มีอะไรบ้างที่พอทำได้บ้าง แล้วก็จงเริ่มลงมือทำ ด้วยการเดินออกไป พี่น้องที่รักก็ขอให้พระเจ้าในวันนี้กระตุ้นใจเราอีกครั้งหนึ่ง อะไรที่เรามองเห็นปัญหาอาจจะเป็นสามสิบแปดปีที่ผ่านมายังไม่ทำการแก้ไข จงใช้โอกาสนี้ไตร่ตรอง อะไรที่เรายกให้กันได้คืนดีให้กันได้ก็จงยกแคร่ที่นอน แล้วก็ลงมือทำอย่าปล่อยให้เวลาเลยไป เพื่อเราจะได้สามารถรับความรักความเมตตาของพระเจ้าณเวลานี้รับพระสถานของพระองค์ณเวลานี้เพื่อสร้างอาณาจักรของพระเจ้าท่ามกลางพวกเราทุกคนขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานละองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้ เอาเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นเครื่องหนุนชีวิตและจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
บูชานี้เพื่อเธอพระ ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายนำของประทานจากพระองค์กลับมาถวายเป็นสักการะบูชา เพื่อสิ่งสร้างเหล่านี้ซึ่งแสดงความช่วยเหลือบำรุงชีวิตที่รู้ตายจะได้ช่วยบำบัดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายให้มีชีวิตอมตะด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิตรมงคลที่จะขอบคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน พระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณโดยละเว้นสิ่งฟุ่มเฟือยปราบความเห็นแก่ตัวจุนเจือผู้ขัดสนความเห็นตนมีเมตตากรุณาตามแบบอย่างของพระองค์ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสวัสดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน
สาธุการพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงบอกเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านสิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอบันดาลชีวิตกับถ้วยนำความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณทรงรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปเพราะหวังได้กลับคืนชีพตลอดจนดาผู้รับไปแล้วทุกคนบรรดาบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าท่านคุณโจเซฟพระสดาของพระนางบรรดาพระสาวกคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดและบุราศีมสีชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระสมภารสิ่งโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระคริสตเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นอันตรายทั้งสิ้น ขอประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรทรงราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือสลบล้างบาปของโลก ผู้พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงเมตตาชำระจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ฟื้นฟูจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายขึ้นใหม่ เพื่อร่างกายข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับความช่วยเหลือทั้งในปัจจุบันและในอนาคตด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตธรรมพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า สี่ร้อยยี่สิบแปด สี่สองแปด ร้องข้อสอง ลูกได้ปล่อยตัวเมามัวเป็นทาสของผีปีศาจด้วยบาปนานา ลาทางสวรรค์โมหันพาลา บัดนี้กลับมาขอทรงการุณ โลกนี้สู้รู้ ต่อสู้พระเจ้า เย่อหยิ่งโฉดเขลา ใจเนราคุณ ลงสุขเลวไหล หัวใจโมหกมุน ขอพระเจือจุนให้ลูกคนดี